สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เรามาเจอกันวันที่สี่ของสัปดาห์ที่สองแล้วนะคะวันนี้คือวันพฤหัสบดีสีส้มนะคะวันนี้คุณครูจะมาสอนลูกเกี่ยวกับอันตรายจากของมีคมอันนี้คือกรรไกร อันนี้มีดคัตเตอร์ อันนี้มีดแล้วก็ของใช้ที่บ้านเหมือนแก้วน้ำขวดน้ำเวลาตกหล่นแตกลูกต้องกวาดให้เรียบร้อยอย่าเดินไปเหยียบนะคะมันอันตรายแล้วก็ปลา จอบลูกจอบของพ่ออะไรเครื่องมือต่างๆที่เป็นอันตรายลูกไม่ควรไปเล่นนะคะมันเกิดอันตรายกับลูกได้ของมีคมทั้งนั้นเลยเกิดพอเราไปเล่นมีดก็บาดแล้วเป็นแผลต้องไปหาหมอนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆไม่ควรเล่นของมีคมนะคะ วันนี้คุณครูเตือนว่าลูกอยู่บ้าน ลูกต้องดูแลตัวเองอย่าไปเล่นของมีคมที่เกิดอันตรายนะคะลูกแล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองเยอะๆอย่าดื้ออย่าซนนะคะ เอาคุณครูจะมีกิจกรรมต่อไปเลยนะคะเป็น ใบงานใบงานใบ ใบงานนะคะใบงานเป็น ไอ้มีอุปกรณ์คือไอ้ผู้ปกครองหาอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่เป็นเศษเอ้ยเป็นวัสดุ แต่คุณครูป้าแต๋วจะเอา แกนล้อแกน หลอดได้ แต่ถ้าผู้ปกครองมีเป็นซ่อมเป็นอะไรผู้ปกครองจะปั๊มอะไรก็ได้แล้วก็ละลายสีลูกแล้วก็เอา อุปกรณ์มาจุ่มในสีแล้วก็ไปจะตำตามจินตนาการอะไรก็ได้ตำลงตำลง เป็นสีนะคะแต่ของคุณครูจะเป็น แกนหลอดได้และปกป้องของคุณครูจะออกมาแบบนี้ ผู้ปกครองมี วัสดุอะไรก็ได้ที่เห็นว่าเอามาปั๊มและสวยงามผู้ปกครองก็เอามาทำได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะและช่วยดูแลเด็กๆด้วย ตำเสร็จก็ล้างมือให้สะอาดนะคะอย่าลืม แค่นี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ